ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC24 และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
SBZ นะ โอเค ลูก้าโมดดิดครับ Take Deep แล้วก็ Ping Pass Intercept แล้วก็ Anticipate 55 โอ้โหเฮียโหดถัดแน่นอนครับ โอ้แต่ Finishing ยัง 86 เหมือนเดิมว่ะ ทรงเดียวกับ Enzo Finance เลยครับ แต่ Play Style ดีอยู่นะ Take Deep Ping Pass Intercept แล้วก็ Anticipate ครับ เป็น Midfield Box to Box High High 55 ครับ ค่าทำเท่าไหร่ดีวะ เฮ้ยก็ไม่ถึงกับแพงมากนะ 90 89 86 87 ไม่ถึงกับแพงมากนะ เอาจริงครับ ไม่ถึงกับแพงมากนะ เอาจริง แล้วก็เคมเต็มด้วยนะใช่ไหมเคม3คือเคมในตัวมันเต็มอยู่แล้วครับไอ้แล้วก็น่าจะลิงก์เพื่อนได้ง่ายขึ้นด้วย เอ้ย ได้อยู่นะ แทนปีโลก็ได้อยู่แหละครับ finishing ต่ำไปหน่อยมีตัวอื่นไหม ดูดีอยู่นะโมดริชอัปเกรด Daily Login Footy Re-Release Batch 1 โอเค อันนี้ก็เป็นแพ็คโง่ๆครับ อันนี้แพ็คโง่ๆผมกล้าพูดได้เลยก็คือ batch 1นั่นแหละ รวมทั้งหมดทุกตัว batch 1เดี๋ยวค่อยไปดูว่า batch 1มีตัวอะไรบ้างอ่าฮะโอเค อัปเกรดไม่มีเพิ่มครับ Challenge มี Daily ใช่ไหม Daily Challenge ได้แหละอเมริกาโอเคแล้วก็มีกาก้า FUTTIES ว่ะ 55 ว่ะโอ้โห Finesse Take Deep Rapid ครับ โอ้โหเฮีย finishing โคตรดีครับ จ่ายบอลติด long pass นิดนึง dribbling ดีครับ Finesse shot Take deep rapid ดูดบอลโอ้โหดีนะเนี่ย เท่าไหร่อะแพงไหมวะ10 quest เหรอ เฮ้ยดีอยู่นะ เออ มันก็คงไม่อยากจะกักแล้วล่ะครับ เฮ้ยดีอยู่นะเนี่ยไอ้เหี้ย Take deep ก็ใช้ได้ครับ finesse shot ใช้ได้ rapid ก็ใช้ได้ ดูดบอลทองสำหรับกองหน้าก็โอเคนะ เล่นกองหน้าได้เล่นปีกได้ครับริคาโดเลเต้กาก้าแล้ว 55 ครับ เฮ้ยก็โอเคนะมดดิดก็โอเคครับกาก้าก็โอเค ผมว่า มึงข้ามพวกตัวเก่าๆไปได้เลยครับ พวกตัวเก่าๆมันยัง5ทรง5-4กันอยู่เลยครับไอ้เหี้ยมีวิทินยา55ใช่ไหมแต่วิทินยาผมว่ามดดิดดีกว่าครับ วิทินยาผมว่ามดดิดดีกว่าวิทินยาเป็น power shot ไอ้เหี้ยโอเคเดี๋ยวไปดู objective ก่อน objective มีอะไรนะครับ มีตัวอะไรมา อ๋อนั่นเอลชาลาวีใช่ไหม มี Futties Cup ด้วยว่ะ Futties Cup แจกลีเจมชมพูอ่ะ แล้วก็เคสซีเย่ชมพูครับบนิฟาเซ่ชมพูไอ้เหี้ย ไหนดูเคสซีเย่ดิ44กระโปงไอ้เหี้ย บนิฟาเซ่อะ45จริงๆก็ถือว่ากระโปงนะในยุคที่เขา55กันแล้วครับไหนดูดีเจมดิ ดีเจม45ครับแต่แบ็คพอได้ quick step jockey bruiser slide ทองเหรอ กลางๆว่ะไอ้เหี้ยแต่ stat ดีอยู่นะ จ่ายบอลดีครับ defense ดี physical ดี ได้ quick step เหรอ ก็พอได้นะสำหรับตัวฟรีครับ เฮ้ยก็โอเคนะ แล้วก็มีคาริมอเดเยมิครับอเดเยมิได้45นี่ก็โปกแล้วไอ้เหี้ย whipped pass rapid โอเคอันนี้เฉยๆครับ Futties Daily Play นี้ Objective โอเค ไอ้เหี้ยเบรเมอร์ว่ะไอ้เหี้ยเบรเมอร์44ครับ bruiser block ทอง สไลด์ทองและไอ้เหี้ยเอา incisive pass มาทำเหี้ยอะไรครับ vision 61ไอ้เหี้ยแต่เบรเมอร์ว่ะ ไอ้เหี้ยเฮ้ย end game ครับไอ้เหี้ย end game ไอ้เหี้ย end game ครับ ไอ้เหี้ย end game end game ขอดูอีโวกัน อีโวทำได้2ตัวแล้วนะครับทำได้2ตัวพร้อมกันแล้วนะ ไหนมาใหม่เอ่ยยูโรกอรี่เนี่ย Futties Countdown Futties Countdown นี่เหมือนมีอยู่แล้วครับ Futties Duo 1แล้ว Futties Duo 2อ๋อมันกะให้ทำพร้อมกันเลยนี่หว่าโอ้92 95ใช่ไหม ได้อะไรเพิ่มมาบ้างวะ ความเร็ว1ยิง2จ่ายบอล4เลี้ยงบอล3 defense 2อ๋อก็เพิ่มหมดเลย stat ครับ ได้ aerial ทองขึ้นมาแล้วก็ ping pass ทองครับ aerial ทอง ping pass ทองไม่จำกัดตำแหน่ง aerial ทอง ping pass ทองทั้งคู่เลยครับ Aerial ทอง ping pass ทอง92เหรอแต่ play style แม่งเหมาะกับพวกแบบ ไอ้เหี้ยกองหน้ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยดีอาร์ทำได้โหดปะวะ เหี้ยแม่งแทบไม่เพิ่มวิ่งเลยเพราะฉะนั้นมึงต้องหาตัวที่มันวิ่งไวๆอยู่แล้วครับไอ้เหี้ย เอาจริงผมก็ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะไอ้เหี้ย play style ที่ให้มาก็ดูแย้งๆกันอยู่แต่ก็ของฟรีครับนะก็ทำได้แหละผมว่า ทำได้แหละผมว่าครับ play style max 2วิ่งไม่เกิน95ก็ทำได้แหละผมว่าไม่แย่มากครับไปเราไปดูนักเตะกันดีกว่า Futties อันนี้ ดูโลกี้เอลชาวีคูตัวนี้มาใหม่ใช่ไหมคูตัว GK ยานี่เบเมอร์เลยเทียน โอ้ยยังซันโช55ว่ะ ไอ้เหี้ย ซันโช55ครับ ไอ้เหี้ย finishing 94 shot power 84เหี้ย long shot 8 shot power ไอ้ shot power 84 long shot 81ไอ้เหี้ย อย่าง GG เลยครับไอ้เหี้ย แต่ stat ดีอื่นหมดนะแต่55ครับ whippet take deep ยิงแรงแล้วก็ปั่นทองครับ ไอ้เหี้ยแล้ว long shot กับ shot power แค่นี้ยิงแรงกับปั่นทองมันก็ drop ลงอีกครับ ก็กลายเป็นว่าถ้าเอาแบบว่าเต็มประสิทธิภาพจะเป็น whippet กับ take deep ครับไอ้เหี้ยซันโชครับ ไอ้เหี้ย โกเรสกาครับโกเรสกายัง45อยู่เลยว่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแต่ stat มันเถื่อนสัตว์เลยนะ stat มันเถื่อนสัตว์เลยครับ play style ก็โอเคนะแต่มันยัง45อยู่เลยครับโกเรสกาแอบน่าเสียดายครับ แล้วก็พรีปูครับพรีปู55 finesse shot ping pass incisive แล้วก็ดูดบอลทอง คือ CAM จ๋าเลยเอามาเล่น CM ผมว่าไม่ work ว่ะ marking แค่71ครับแม่งต้อง CAM จ๋าเลยแบบ CAM เลยครับพี่ปูถึงจะเทพครับ มีแค่นี้เหรอวะไอ้เหี้ยตัวธรรมดาแล้วก็ FUTTIES Hero ครับตัวแรกครับโซคาแจ๊45เฮีย โหยุคนี้ไม่ผมว่า45ไม่ค่อย work แล้วว่ะโห long pass ก็ต่ำ short pass ก็ต่ำครับโซคาแจ๊ไอ้เหี้ย ลาฟาเอลมาเกวสครับ45เหมือนกันครับตัวนี้เล่น CB CDM ได้นะแต่ vision ต่ำไป CDM ไม่ผ่านแล้วครับก็เล่นก็ได้แค่ CB แล้ววิ่ง87ผมว่าไม่ work ครับโอ้ยมันก็ ดึมๆเหมือนกันนะเนี่ย ลามิเลส44โอ้โหหนักเลยครับปิดได้เลยนะ44ยุคนี้ครับชไนเดอร์55ครับ incisive ยิงแรง rapid แล้วก็ chip shot ครับ stat ครบครับชไนเดอร์ CAM the แบกครับไอ้เหี้ย CAM ตัวตึงครับชไนเดอร์ไอ้เหี้ย ตัวอื่นที่ผมไม่ได้พูดคือมันมีอยู่แล้วนะ ฟุตตี้พรีเมียมโอ้ฟุตตี้พรีเมียมเยอะว่ะ เมอร์เทนมีอยู่แล้วฟาบิโยมีอยู่แล้วเคสซี่อ๋อใน objective นั้นดูไปแล้วโบนิฟาเซ่ดูไปแล้วคาลูลูเฮีย คาลูลู434บล็อกทอง anticipate ทองแล้วก็ intercept ทองครับเฮีย เซนเตอร์แบ็กเฮียเซนเตอร์แบ็กทั่วไปผมว่าดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ จิ๋วมันโด55ว่ะ เล่นกองกลางได้นะครับ จิ๋วมันโดเล่นกองกลางได้ครับไอ้เหี้ย anticipate rapid บล็อกทอง dead ball โห stat แม่งโคตรโหดเลยเหี้ยจิ๋วมันโดครับ มดดิดดูไปแล้วสมิธยัง45อยู่เลยครับได้ quick step finesse shot ไอ้เหี้ย แล้วก็สุดท้ายครับเนเน่ครับ quick step incisive whippet ทองครับโอ้โหเหี้ย stat ตันครับเนเน่เหี้ยโหดจัด แล้วก็ไอคอนมีตัวอะไรบ้าง กาก้าเราดูไปแล้วเนาะ บาเลซี่34เฮีย intercept aerial ทอง bruiser ทองแต่มันเป็นเซนเตอร์ตัวเล็กอะผมว่าใช้ยากครับสโตอิโคฟึ55ครับ take deep ยิงแรงดูดบอลทอง chip shot balance 87 เองเหรอแต่ก็เก่งอยู่แหละไอ้เหี้ยได้55ครับ play style กลางๆครับผมว่ากาก้ายังดูดีกว่าครับ ถัดมาลิเบรี่55 อยู่แล้วครับ finesse shot ping pass take deep แล้วก็ trickster ครับ finishing ดี long shot ดี shot power ดีจ่ายบอลดีเลี้ยงบอลดีครบครับ กาลินชายัง 54 อยู่ Quick Step Take Dribbble แล้วก็ Whippet ครับ ไอ้เหี้ยแต่ dribbling 99 หมดเลยนะ แล้วก็ passing 99 หมดเลยครับ ยังไงก็โหดแหละต่อให้ 54 แม่ง 99 หมดเลยครับ แล้วก็สุดท้ายครับพี่แจ๊ะ55 ครับ high high Quick Step Take Dribbble Whippet ดูดบอลทองไอ้เหี้ยต้องเล่นปีกแล้วล่ะทรงนี้ครับ long pass 87 ไอ้เหี้ยความเร็ว 99 ครับพี่แจ๊ะไอ้เหี้ย โอเคหมดแล้ว อันนี้คือตัวไฮไลท์ที่เราจะเปิดได้ แล้วก็จะมีตัวเก่าๆมา on pack ด้วยครับผม แล้วมันก็จะมีตัวเก่าๆมา on pack ด้วยนะ พวกแบบ promo แรกๆอะไรเงี้ย ถ้าใครได้พวกตัว promo แรกๆก็ไม่ต้องปวดตกใจนะ เพราะมันมีโอกาสได้หมดครับ มันมีโอกาสเปิดหาได้ครับพวก promo แรกๆ แต่ถ้าใครดวงดีก็เอาตัวใหญ่ๆไป อ๋อ กาลิชามีอยู่แล้ว โอเคขอบคุณครับ
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า